สบายดีสบายดีเด้อเอฟซีลงปลาเอาอาเมื่ทุกคนไปแล้วลูกสบายดีเอฟซีแล้วเอฟซีสบายดีเด้อลุงปลาเอาอาเอ้ยบัแลูกฝากติดตามช่องทิพน้อยร้อยลีลาในเด้อขายรอลีลาเจ้าสิร้อยลีลาเป็นไข่ยีเนาะอยู่ๆกับเป็นไข่ เป็นไขยามาไก่แม่โลกตีนหายพราะเป็นไข่เนี่ยเจ็บหัวแสบคออ๋อหอดกระตอนกระโตลอยขาบเศร้าเป็นตอนเศร้าอือฮะก็เป็นเมือเศร้าเนี่ยทิหน่อยเนี่ยทิหน่อยค้นหัวบอเจ้าค้นหัวบอโลกฟังความเด้อฟังความแม่เด้อยิ่งบอยิ่งได้ยิ่ง วันนี้ที่้อากินข้าวกับยังกินข้าวับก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 ับข้าวปุ้ดข้าวปุ้ดได้คนเอิบข้าวเปียกนะเป็นข้าวปุ้นแต่เส้นข้าวปุ้ดหมดกระเอินข้าวปุ้ดอ่าเพราะว่าส่วไลายกินข้าวนะโมเด็กินข้าวตรงเวลาระบ่อยก็ส่วไลายก็สิป้อนแต่ลูกแล้วก็บวกอยบวคลบถ่ายลงบันไดนอกจากเวลาเรากินกินเอลีโลนะกินแท้นะ เพราะว่าข่อยเป็นคนกินข้าวบัวปกติคือตอนเศร้ากับบางเถือกอะหยากกินแต่เศร้าบัวยากกับพอได้สิบเอ็ดสิบสองโมงแต่ว่าลูกน่ะเขากินยังกินกินขัวไข่กินจานำไสยูกินข่าวเปียกอแบบเด็กน้อยเนาะแต่เขาก็ให้กินแบบปิ้งซีนสิ้นแหงมยนาังก็แล้วไปนะกินอวยยังก็แล้วไปเมื่อหนน้ะลูกเนาะเมื่อไนเมื่อไนเหตุคีบกินข่าวโซลุงป้าเอาอาเบิ่งเนาะ มันหกลูกหกเออมอนอนก็ะหกหกอาเออันนั้นลูกดูลูกขึ้นดูลูกขึ้นลูกขึ้นเบิ้งสุดงามเบิ้งลูกขึ้นเบิ้งสุดงามมันเอลูกลูกขึ้นเบิ้งลูกลูกขึ้นเบื้งลูกขึ้นลูกขึ้นยืดมั้ยอยาเห็นโมเดอร์เดินกันเดินกันน่อยเลยเออลูกใส่แฟ้มเพิร์ดบะลูกขึ้นอันนั้นอันนั้นถิ่นน้อยเรอเวลาเต้นโชว์ดูลูกเต้นอเด้งหน้าอเด้งหลัง เต้นได้ไมเอ่าเหตุเต้นคืออะไรควินเต้นไหเต้นคบินทีไหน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 ไหุบหัวเจ้าได้หเจ็บหัวหนอยก็สินอนละกินยานะอันนั้นไปหาด็อกเตอร์กินาอีกไปหาด็อกเตอร์วางยาให้เรายาละสี่เม็ด สิมันอักซินอนมาเนี่ยถ้าว่าคำวบาคำจ้าใดการกระทำใดที่บทจบวงงามกันยื้อซาเดอร์แบบชองทิปน้อยลอยดีล่าเนี่ยเป็นชองแบบสบายสบายจำใจเจ้าของนะแค่ว่าตัวใดว่าไปหรือว่าลงคลิปไปเห็นให้เอฟซีลุงปลาเอาอาบอบอถึกตาบอถึกใจก่ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเอาทิปน้อยนะ สองสิบน,น้อยอ่ะตามใจตัวเองนะลุงนะเนี่ยฮาวดิเห็ดในไฟเดือดฮอดแล้วกับดิบเอาเสรไพาเข้ากันเห็ดไปตั้งภาษาเขานี่แหละปูปูป้าป้าไปนี่แล้วฝากนะลุงเปล่า,าติดตามซองน้องใหม่ในเด้อซอง,งอยังเกาะซองยังซองลูกซองยังทิพน้อยร้อยลีลาเป็นบอกระไรหมื่นสิบหน่อยไปใส่์หมื่นไปห้องนี้อ้าวหมื่นวันหยัยไไง วัน no. เลื่อนชาว n มื่นวันหยังไหมวันแม่วันหยังอ้าวลูกไปลูกเฮียน no. ังซื้อลูกก uh ็ต้องหูมื่นว at ันหยังวันวันเชาโน o วันวันหยังอ้าวลูกก็คืดดิ๊ดิคืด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 วันหยังวันวันเชาโน o วันหยังวันชาวันจันทร์มื่น่ะวันจันทร์เออนางอันนี้ว่้จื้อวันจันทร์หาวันซุปไปฮวงเฮียนวันเสาร์วันทุกร์ก็แล้วพักไงว้าว่ะ อ่าเมื่อวันอทิดมื่อวันจันทร์วัอเฮียนแต่ว่าวันจันทร์นี่เป็นวันสดเซยวันครูแห่งศาสตร์ประเทศลาวสดเซยวันครูแห่งศาสตร์ประเทศลาววันจันทร์มื้อื่นบยุดบไปองคเฮียนก็เลยบได้เขาเมื่อสวัสดิ์เมื่อหนาได้เลยเมื่อหนาเมื่อหนาอนาทิ์น้อยร้อยลีลาเมื่อสวรรค์แหลวสิบไทยรีวิวน้องป้ารีวิวสวนใหนบรรดาเอฟซีลูกปลาเอวามึงน้องทิพน้อยล้ าเมื่อเมื่อได้เอาเมื่อสะวันแล้วเขาจะไปถ่ายโคกโคกเป็ดโคกไก่เอาแล้วก็น้องปลาให้งเอฟซีลูกปลาอาเบิ่งเนาะโดยเอาเอาคันบาวันมาเบิ่งเนาะโดยให้บาวันมาเบิ่งนะำเลูกอยู่เฮือจะมียังแน่เป็ดมีบอมีไก่มีบอมีหมูเด้มีกบเด้มีว้าวปลาดุกเด้มีมีเบลูกโอ้ยน้องไทยน้องยังน้องไทยน้องซะ เด้อยน้องสายกามีนะลูกเนาะน้องายเอาถูยาก่อนถูยาก่อนถูยางามงลุกถุนดีติลูกแม่จิ้มหัวเอาสบายตามใจเจ้ารถเอาขอบใจเด้อฝากติดตามช่องทิมน้อยร้อยลีลาแน่ขอบใจเอฟซีลูกเป่าฮหมุดทุกคนพบกันใหม่มืออื่นนอนหลับฟันดีบาย Bye bye luôn. Chúc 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 lát. Ôi, tôi ngủ.